สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีมีนกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ สามดาบหรือ Three of Three of Swords นะครับ เห็นภาพของดาบสามเล่มที่กำลังปักไปที่หัวใจที่เคยปกป้องเคยห่วงใยเคยดูแลกันนะ ผมเลยนะว่าความรักของชาวราศีมีนเนี่ยท่านเนี่ยคุณอาจจะมีการร่วมทุกข์ร่วมสุขผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะมีการช่วยเหลือปกป้องดูแลกันมาก่อน แต่วันนี้กลับเลือกที่ทำลายสิ่งเหล่านั้นทำลายสิ่งที่เคยช่วยเหลือทำลายสิ่งที่เคย support ทำลายสิ่งที่เคยปกป้องซึ่งกันและกัน มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจของฉันเนี่ยไปย่ำยีครับ ฉัน Three of Swords หมายความว่าหลายคนจะถูกคนรักที่ทำร้ายจิตใจ คนรักทำลายสิ่งดีๆที่เคยดูแลช่วยเหลือ คนรักสร้างปัญหาด้วยการนอกใจทำผิดสัญญาผิดศีลนะครับโดยการทำลายความรู้สึกเหล่านั้นแหละ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าสามดาบ มาบอกชาวราศีมีนหลายท่านว่าวันนั้นฝนมันก็ตกแบบนี้แหละ ความเสียใจมันก็เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เหมือนกับที่เขาพูดมาเลย ว่าเขาจะไม่ทำร้ายกันว่าวันบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สวยงามอะแต่วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้วันนั้นเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ทำร้ายแต่วันนี้กลายเป็นว่าต้องเปียกฝนต้องเสียใจ ต้องจมอยู่ความทุกข์การนอกใจการผิดสัญญานั่นเองครับ จะเห็นภาพของพลังงานของไพ่ใบนี้หมายความว่าเขากลับมานั่งมองดูคุณด้วยนะ ว่าเขาทำร้ายคุณแล้วเนี่ยเขาเห็นไหม คนที่ทำร้ายคุณน่ะ กลับมามองดูว่าสิ่งที่เขาทำร้ายคุณมันคือการทำลายความรักความรู้สึกดีๆของกันและกัน ก็เลยตอบว่าไพ่พลังงานของไพ่ต่อมาเนี่ย ใบที่สองขึ้นมาว่า Page of Wands เด็กไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าเห็นภาพของเด็กคนนึงถือไม้เท้าไปแล้วเหมือนกับกำลังเดินต่อหน้าชีวิตของเขาเดินต่อหน้าไปอ่ะ ใช้เดินชีวิตเดินหน้าไปต่อนั่นแหละ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็เลยทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเหมือนกับเด็กถือไม้เท้าแล้วมีนกฟีนิกซ์เกิดขึ้นมา เหมือนคุณผ่านความเจ็บความเจ็บความช้ำความเสียใจถูกทำร้ายจิตใจมาอย่างยาวนาน จนตัวเองเนี่ย ตายทั้งเป็นแล้วให้ไปจนไม่เหลืออะไรทำเต็มที่กับความรักความสัมพันธ์แล้วจนเหมือนกับทุ่งหญ้ามันแห้งตายเห็นไหมเดินหลงอยู่ในความรู้สึกเดินหลงอยู่ความรัก เดินเหมือนกับตามหาคนรักมานานจนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ตายทั้งเป็นนะ นะครับ เจ็บไปมากเสียใจมากจนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเจ็บเจียนตายเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นกฟีนิกซ์มาชุบชีวิตคุณให้คุณรู้สึกว่าตัวเองได้เดินต่อตัวเองได้มีชีวิตใหม่ตัวเองได้เดินทางไปข้างหน้า ก็เลยตอบว่าชาวราศีพิจิกท่านทำนายแบบนี้นะครับว่าในวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยชีวิตคุณไปต่อแล้วนะ ชีวิตคุณเดินหน้าต่อแล้วนะ อะไรที่มันทำร้ายหรือความเจ็บปวดความทุกข์ใจที่คุณเจอ เริ่มต้นใหม่ เกิดขึ้นใหม่ ชีวิตขึ้นใหม่นะครับ ส่วนคนที่ทำร้ายคุณไปเนี่ยมีพลังของไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาครับ เขายังคิดชั่วคิดเลวคิดไม่ดีกับคุณอยู่โดยการที่จ้องจะทำร้ายคุณจ้องจะอาฆาตพยาบาท จ้องจะหาเรื่องทำลายความรู้สึกทำลายความรักที่เคยปกป้อง คนที่เคยรักเนี่ยและไว้ใจเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราเจอคนนั้นเนี่ยทำร้ายจิตใจร้ายทำร้ายที่สุดนั่นแหละ เจ็ดดาบก็เลยทำนายว่าคนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ยเขาทำร้ายคุณจนคุณเจ็บเจียนตาย แต่เขาทำร้ายคุณไม่ได้ เขาก็ยังจะคิดทำร้ายเราไม่เลิกไม่ลาอยู่เนี่ย ทั้งๆที่คุณเนี่ย The Star ครับ ให้โอกาสให้อภัยให้อโหสิกรรมแล้วนะ ก็เลยทำให้ว่าความรักของชาวราศีมีนเนี่ยท่านในวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม จนถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด สิ้นปีนี้ สิ่งที่คุณพบเจอคือการผ่านพ้น มีโอกาสใหม่ๆในชีวิต มีชื่อเสียง มีเงินทองนะครับ มีโอกาสดีๆในเรื่องของการที่ตัวเองรู้สึกว่ามีความหวังใหม่ๆ มีดวงชะตาใหม่ๆ มีเสน่ห์ มีคนรัก คนเมตตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครอง หลายคนผ่านความรัก ผ่านปัญหาความทุกข์ ผ่านความเสียใจ ผ่านสิ่งไม่ดีไปแล้วนะ แต่พอเขาเห็นว่าคุณได้ดีมีความสุขกำลังจะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นเนี่ย เจ็ดดาบ เขาก็เหมือนกับพยายามหาเรื่อง พยายามจะต้องจะทำร้ายคุณ พยายามจะเหมือนกับไม่อยากให้คุณได้ดี ไม่อยากให้คุณมีความสุขอะนะครับ แต่เวลาเขาทำร้ายเรา ทำร้าย ทำสิ่งที่เสียใจ ทำให้เราเจ็บปวดเนี่ย กลับไม่คิดที่จะเสียเราไป ก็เลยหมายว่ามีใครสักคนหนึ่งเนี่ยพยายามทำร้ายคุณ แต่เห็นไหม คุณกลับยิ่งมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณกลับมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น คุณกลับเปรียบเสมือนกับไพ่ The World การเกิดใหม่ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การมีแต่ความสุขความเจริญ ก็เลยทำให้ว่าสิ่งที่เขาทำร้ายคุณเนี่ย หยุดทำร้ายกันได้แล้วนะ เขาทำร้ายคุณไม่ได้นะครับ เพราะยิ่งเขาทำร้ายคุณเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีความสุข คุณก็ยิ่งเจริญงอกงาม คุณก็เหมือนกับยิ่งชนะ ยิ่งหลุดพ้น The World ยิ่งออกมาจากสิ่งชั่วสิ่งเลวนะครับ สิ่งไม่ดีมันจะตามติดตัวเขาไป สิ่งไม่ดีมันจะสะท้อนกลับไปหาตัวเขาเหมือนกระจกที่เขาไปมองนั่นแหละนะครับ ฉะนั้นไพ่ The World ก็ได้มาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนหมายความว่าการมีความสุข การเริ่มต้นความรักใหม่ๆ มีโอกาสในชีวิตของการที่เด็กถือไม้เท้าค้าขายช่วงนี้เดินหน้านะครับ ธุรกิจเดินหน้า มีโอกาสได้พบเจอความรักจากคนที่เข้ามาช่วยเหลือเข้ามา support เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับคุณ หลายๆคนพบเจอความรักที่ดูเด็กลงดูหน้าตาดีขึ้น The World ต่างชาติต่างภาษาติดต่อทางออนไลน์ทางงานการงานการเดินทางการท่องเที่ยว กิจกรรมต่างๆ ทำให้พลังงานของชาวราศีมีนหลายท่านมีความรักความสุขความเจริญ สิ่งที่มันทำร้ายคุณไป จะแพ้ภัยตัวเองด้วยนะ ฉันหยุดทำร้ายกันได้แล้ว ก่อนที่จะเสียคนรัก ก่อนที่จะเสียความสุขการช่วยเหลือการให้อภัย การเมตตาของกันและกัน กลับมาแก้ไขสิ่งที่ผิดสิ่งที่เลวสิ่งที่ชั่ว สิ่งที่ผิดสัญญา สิ่งที่ทำร้ายจิตใจกันซะ เพราะพลังงานของไพ่ King of Wands หรือพระราชาถือไม้เท้าใบนี้ เมื่อไหร่ที่ชาวราศีมีนหลายท่านเนี่ยรักก็จะรักมากที่สุด จะทนก็จะทนมากที่สุดอะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ถูกทำร้ายมากๆ เราจะกลับมานั่งอยู่ตรงที่ของเรา จะกลับมาอยู่ที่ความงานงานการเงินความมั่นคงในชีวิต ก็เลยตอบว่าชาวราศีมีนหลายท่านอาจจะผ่านความเหนื่อยผ่านการถูกงูกัด คนรักเราเรามองเขาเป็นเนื้อคู่ มองเขาเป็นคู่ชีวิต มองเขาเป็นความไว้ใจเชื่อใจอะแต่ไม่คิดว่าเราเลี้ยงงูเห่า เราเลี้ยงชาวนากับงูเห่าอะเคยดูแลและความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักอะคอยกังวลว่าเขาจะเจ็บหรือเปล่า เขาจะเหนื่อยหรือเปล่า เขาจะทุกข์หรือเปล่า เขาจะเสียใจหรือเปล่า เขาจะเป็นจะตายหรือเปล่า แต่กลับกลายเป็นว่า พอเขาเข้มแข็งแรง พอเขามีความสุข พอเขาเจอคนอื่น พอเขามีสิ่งดีๆ พอเขามองว่าเราไม่ดีเนี่ย เขาก็ทำร้ายเรานะครับ สุดท้ายก็ต้องตายด้วยพิษงู สุดท้ายต้องตายด้วยคนที่เรารักนั่นแหละทำให้ชาวราศีมีนถ้ามี King of Wands กระดิกถือไม้เท้าดวงชะตาก็เลยกลับไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินความมั่นคงในชีวิตทำให้ชาวราศีมีนท่านมีโอกาสเลือกความรักใหม่ๆ โอกาสเริ่มต้นความรักความสุขความสำเร็จ ดีกว่ากลับไปจมอยู่อยู่กับความทุกข์ความเสียใจ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าชาวราศีมีนท่าน The Moon ครับ ไปต่อมา ความรู้สึกมันเจ็บไปแล้ว ความรู้สึกมันช้ำใจไปแล้ว อาจจะมีความรู้สึกที่คุณยังรักใครสักคนหนึ่งอยู่เคยกอดกัน เคยเดินทางไปท่องเที่ยวเคยบอกรักกันตามที่ต่างๆ แต่ The Moon ครับ ถ้าเขารักคุณจริงเนี่ย วันนี้คุณจะไม่รู้สึกเจ็บเลยนะ ฉะนั้น The Moon หมายความว่าหยุดทำร้ายกันได้แล้ว หยุดทำให้เจ็บ หยุดทำให้เสียใจกันได้แล้วนะ ก่อนที่จะเสียกันไปเลย ก่อนที่จะ มันมีแต่ความเจ็บ มันมีแต่สิ่งไม่ดีหลงเหลืออยู่ มันมีแต่ความช้ำใจ มันมีแต่หยดน้ำตา ฉะนั้นหลายๆคนมาทำนายแบบนี้กันว่าคนรักที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ย เขาจะทำร้ายคุณไม่ได้ เพราะสิ่งที่เขาทำร้ายคุณเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรู้สึกเจ็บ รู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดภายหลัง ความเจ็บปวดความเสียใจที่เขาทำ มันก็เหมือนกับ คนเลวคนชั่วคนที่ไม่มีความคิดอ่ะ คนที่ไม่รักกันเข้ามาแค่หลอกลวง เข้ามาแค่ทำให้เจ็บ เข้ามาแค่ทำให้เสียใจอ่ะ ฉะนั้น The Judgment ครับ มันคือการปรับความเข้าใจการพูดคุยกันดีๆ การตกลงกันดีๆ การริเริ่มทำสิ่งที่ พูดกันตามสัญญากันจริงๆ ฉะนั้นชาวราศีมีนท่านกับคนที่คุณรักเนี่ยอยากจะให้อะไรนี้แนะนำเลยว่าอาจจะมีการติดต่อสื่อสาร อาจจะมีการทำตามสัญญา อาจจะมีการปรับแก้ปรับความเข้าใจหรือส่งคลิปนี้ส่งเพลงนี้ไปหาเขาก็ได้นะว่า ฉันรักเธอนะ ฉันคิดถึงเธอนะ แต่สิ่งที่เธอทำอ่ะมันเกินกว่าที่จะรับไหว มันเกินกว่าที่จะ ใจมันรับไม่ไหวอย่างเงี้ย ฉะนั้นไพ่ใบนี้ The Judgment หมายความว่าการปัดเป่าความรู้สึกดีๆ การสร้างครอบครัว กลับมาคืนหัวใจ กลับมาตามรักคืนสู่หัวใจ กลับมาเป็นครอบครัว นะครับ ถ้ารักกันมากพอ แต่ถ้าไม่ใช่อ่ะ The Judgment มันคือรักที่ผ่านพ้นไป ปล่อยไปตามเวรตามกรรม ปล่อยไปตามความรู้สึก สิ่งที่เขาทำร้ายคุณไม่ได้ ทำนายแบบนี้แล้วเขาทำร้ายคุณไม่ได้หรอก คุณจะผ่านพ้นปัญหาเหล่านี้ เขายิ่งทำร้ายคุณเท่าไหร่ คุณยิ่งมีความสุข คุณยิ่งเจริญงอกงาม คุณยิ่งดีขึ้นเท่านั้น เขายิ่งเจ็บยิ่งทุกข์ในภายหลัง เขายิ่งได้รับกรรมเท่านั้นครับ ฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีมีนท่านคนรักของคุณที่ทำร้ายคุณหรือมีปัญหาคุณเนี่ย ได้จับได้เจ็บได้มีปัญหาในชีวิตและอยู่ที่คุณจะกลับไปให้อภัยให้อโหสิกรรมเขาหรือเปล่า นะครับฉะนั้น Five of Swords ครับหลายคนคิดว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาคิดว่าเขาสามารถทำร้ายคุณได้คนอย่างคุณก็ยังอยู่เดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็ไปเขาอยากจะทำร้ายคุณเขาก็ทำอ่ะเขาคิดว่าเขาจะชนะคุณโดยการทำร้ายคุณโดยการไปเลือกคนอื่นโดยการนอกใจโดยการทำผิดศีลผิดทำผิดสัญญา แต่ห้าดาบครับสุดท้ายถ้าเกิดคุณไม่ทนเจ็บไม่ให้เขาทำร้าย เขาก็ทำร้ายคุณไม่ได้อะจริงไหมครับทำให้ไพ่ห้าดาบมันนี่หมายความว่าสุดท้ายความเจ็บความเสียใจที่คุณได้รับมันจะแพ้ภัยมันจะท้อนกลับไปหาตัวคนของเขา หยุดทำร้ายกันได้แล้วนะก่อนที่จะเสียกันไปเลยผมทำนายให้และ Five of Swords หมายความว่าเขาทำร้ายคุณไม่ได้หรอกเพราะสุดท้ายคุณจะหลุดพ้นคุณจะเดินออกมาจากสิ่งที่มันเจ็บจากสิ่งที่มันทุกข์จากสิ่งที่มันไม่ใช่ที่ของเราอะแต่เขาจะกลับมาคิดคุณถึงคุณจะกลับมาต้องการคุณจะกลับมาหาคุณจะกลับมาอยากได้อยากมีสนใจคุณเขาเห็นคุณได้ดีมีความสุขกำลังจะไปจากเขาอะเขาก็ยิ่งเดือดร้อนตัวยิ่งทุกข์ยิ่งเจ็บยิ่งเสียใจในภายภาคหน้านะ ฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายครับ Four of Wands ทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนหมายความว่าความสุขความเจริญ จากนี้ไปจะมีแต่ความสุขความเจริญงอกงาม สิ่งดีในชีวิต นะครับ การเฉลิมฉลองนะครับ การอยู่ความรักที่ มีความสุขดีกว่าอยู่ความมืดอ่ะ คุณอาจจะมองถึงการเป็นคู่ชีวิตอยากแต่งงานร่วมชีวิตกับใครสักคนหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเรารักกันเนี่ย วันนี้จะไม่เจ็บจะไม่เสียใจจะไม่ถูกทำร้ายจิตใจหรือนอกใจหรือถูกทำผิดศีลผิดธรรมเลยนะ สี่ไม้เท้า ตามหาสิ่งดีในชีวิตเถอะ เพราะ Four of Wands หมายความว่าชาวราศีมีนท่านมีโอกาสพบเจอความสุขสำเร็จ คู่แท้คู่ชีวิต คนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข อยู่ด้วยกันไปจนแก่ ไม่ใช่อยู่ด้วยกันแค่ชั่วข้ามคืนชั่ววันชั่วครั้งชั่วคราวอะอย่างนั้นเขาไม่เรียกว่ารักกันหรอก ทุกครั้งที่ทำร้ายกันเนี่ย ไปคิดดีๆนะกันนะครับ ระหว่างคุณสองคนเลยนะ ฉะนั้นไพ่ Oracle ครับ แนะนำชาวราศีมีนท่านว่า The Ghost Girl หมายความว่าอะไร พยายามบอกความรู้สึกของกันและกัน พยายามเหมือนกับตามหากันให้เจอกับสิ่งที่หายไปอะ จำได้หรือเปล่าเราเคยรักกัน จำฉันได้หรือเปล่าว่าเราเคยมีสิ่งดีต่อกัน อะไรที่หายไปอะ กลับมาตามหากลับมาค้นใจ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นมันถูกขโมย มันคือสิ่งที่มันเป็นโจร เป็นคนชั่ว เป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็อย่าไปตามกลับมาเลย กลับมาไม่คุ้มกับที่เสียไปหรอกครับ คิดซะว่าเสียแล้วเสียไปนะกัน ขอบคุณชาวราศีมีนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ